กินเหล้าเนี่ยมันช่วยให้ลืมความเศร้าก็จริง แต่พอหายเมา ความเศร้ามันก็กลับมา ถ้าอยากจะลืมความทุกข์ลืมความเจ็บปวด มันต้องลืมอดีต ด้วย ยาเม็ดลืมอดีตตราควายจำไม่ได้ อืม
คุณค่ะอาจารย์
เดี๋ยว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 เตือนก่อนแล้วประธาน คุณจะจำอะไรไม่ได้เลยนะลืมทุกอย่างเลยนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงสมองคุณจะถูกดีลีทหมดนะ
หนูจะจำคุณตังทอนไม่ได้เหรอคะ
อ้าวคนสัตว์สิ่งของเหตุการณ์ย้อนไปสิบปีคุณจะลืมหมดเลย
แต่หนูไม่อยากลืมตั้งหล่อๆคุณตังทอนนี่คะอาจารย์ หนูแค่อยากลืมความเจ็บปวด
อันนี้มันก็ช่วยไม่ได้มันเป็นผลข้างเคียงของยาบางคนกินเข้าไปแล้วโอ้โหน้ำลายยืดปัญญาอ่อนก็มีนะมันมีได้มันต้องมีเสียมันช่วยไม่ได้อะ
ถ้าให้หนูลืมคุณตังทอน หนูตายดีกว่า อยากตายหนูอยากตาย
คุณแก้วคุณแก้วนี่นี่ มียาอีกอย่างหนึ่งนะอีกชนิดหนึ่งไม่มีผลข้างเคียง รักษาได้หายขาดว้าว
ยาอะไรเหรอคะอาจารย์อยู่อยู่ในนี้หรือเปล่าคะอาจารย์ ควายไม่ตีชิง คนตัวเท่าควายอันไหนอาจารย์ อาจารย์
ในนั้นไม่มีหรอก
อ๋อ
ยาตัวนี้ชื่อว่า เวลา เวลารักษาได้ทุกเรื่อง
พี่แก้วมีเวลาไหมล่ะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยเอาจากพวกเราไปก็ได้
อืมใช่ พวกเราน่ะมีเวลาให้พี่แก้วเยอะมากเลยนะ จริง
ฉันก็มีเห็นไหม แก้ว วันนี้เธอยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ กินนมหน่อยนะ ให้ฉันหวีผมให้
กินนมแล้วนมฉันจะโตขึ้นไหมอะ ถ้ามันโตขึ้นฉันจะยอมกิน เธอว่าไหม ผู้ชายทุกคนชอบผู้หญิงนมโต
โอ้ยไม่ทุกคนหรอกแก้ว อืมแล้วนี่ พ่อเธอไม่กลับบ้านเหรอ
เฮียจัวเหรอ ติดโคโยตี้อยู่มั้ง ลูกอกหักจะเป็นจะตายไม่เคยสนใจหรอก เออ หรือว่าให้พ่อฉันใช้ลูกน้องไปเล่นงานยายคริสดี ดีไหม
จริงด้วยเธอนี่คิดออกได้ไงเนี่ย ให้สมุนของพ่อเธอนะไปลุมซัดหน้ายายคริสที่หน้าเละไปเลย พอหน้ามันไม่สวยแล้วเนี่ยคุณตังทอนก็จะได้กลับมารักเธอคนเดียวไง
งั้นโทรหายายจัวเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณตังทอนเขาอยู่ด้วยอ่ะ เขาก็จะต้องปกป้อง สุดท้ายเขาก็อาจจะถูกกระทืบจนหน้าเละ ถ้าเธอรับหน้าตาเละของเขาได้อ่ะก็ไม่เป็นไร โทรเลย มาฉันช่วย วันนี้อากาศดีมากเลยนะฉันว่าแดดมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อ่ะ
อ้าวเป็นไงแก้ว <laughs> ดีขึ้นบ้างหรือยัง
เอ้ยดีขึ้นเยอะแล้วย่ะดูสิหน้าตาเนี่ยสดใสขึ้นเป็นกองเลย
<laughs> จริงด้วยนี่หน้าเธอใสมากเลยนะ เอาอย่างนี้งั้นเดี๋ยวฉันขอวาดภาพเธอตอนนี้ได้ไหมนะนะโอเคไหม
เอ้ย
โอเคไหม
โอเคโอเคเลยไฟฟ้าแล้วงั้นเดี๋ยวเราแต่งหน้ากันหน่อยนะน่าจะได้วิ้งวิ้งไงนะแก้วไปฉันมีแป้งตัวใหม่ด้วยแหละเราไปหาที่แต่งหน้ากันดีกว่ามา
เนอะ
ค่อยๆเดินผิวหน้านี่ก็ดีดี นี่แป้งนี้เนี่ยฉันเพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะ อ่ะ
นี่ เช้านี้ไม่มีหรือไงจ๊ะ
<laughs> มีค่ะ แต่ว่า
ฉันจำได้ว่าเธอน่ะมีสอบวิชาฉันตอนบ่ายไม่ใช่หรือไงเตรียมตัวหรือยัง
คือว่าเพื่อนหนู ต้อง
อ๋อไม่เนี่ยเหรอที่บอกอกหักวันนี้หลบ อะไรกันจ๊ะแม่คุณฮะแค่เรื่องผู้ชายนี่จะเป็นจะตายหรือไงนะฮะ นี่เธอสองคนเนี่ยมีเรียนก็ไปเรียนซะปล่อยแล้วนี่ไว้กับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เกริกชายเนี่ยจะจัดการเอง
ฉันว่าอาจารย์เกริกชายจะทำให้แก้วอาการหนักขึ้นนะ
โอ้ย ไม่หรอกนะให้อาจารย์เกริกชายแกลองดูก็ดีเหมือนกันนะ เห็นแกเพี้ยนเพี้ยนแบบนั้นน่ะแต่ว่าแกก็เป็นครูที่ดีนะ
ดูหน้าตัวเองสิ หมองซะไม่มี อาจารย์นะเข้าใจนะว่าคนอกหักส่วนมากมักจะทำร้ายตัวเองหรือไม่ก็โทษตัวเองว่าตัวเองเนี่ยนะไร้ค่ามันก็แหงอยู่แล้วล่ะขนาดตัวเธอเองเนี่ยยังไม่รักตัวเธอเองเลยแล้วใครเขาจะไปรักเธอล่ะแล้วดูหืมหน้าตาหมองเงี้ยใครก็จะมามองฮะ อาจารย์รู้นะว่าที่อาจารย์พูดไปเนี่ย เธออาจยังคิดไม่ได้ ถ้าเธอไม่ทำเพื่อตัวเองก็ทำเพื่อเพื่อนได้ไหม เธอนี่เป็นคนโชคดีนะที่มีเพื่อนดีๆเนี่ยอยู่รอบตัวเธอเลยโดยเฉพาะนาโน นาโนเนี่ยนะเขายอมหนีการเรียนนะทิ้งการเรียนมาอยู่ดูแลเธอเลยขณะอาจารย์เนี่ยขู่ว่าจะเขาตกชีไม่สนเลย ถ้าเธอยังหาทางออกไม่ได้หรือทำใจไม่ได้ ก็เท่ากับว่าเธอดึงเพื่อนเธอตกนรกลงไปด้วยนะ เธอก็เอาสิ แต่อาจารย์คิดว่า เธอไม่ใช่คนโง่ ที่อาจารย์พูดไปอ่ะเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
เธอ เข้าใจง่ายกว่าที่อาจารย์คิดอีกนะ อดทนนะลูกนะ เข้มแข็งไว้
ถ้าคุณตังทอนกลับมารักหนูเมื่อไหร่ หนูก็จะกลับไปเป็นลอยแก้วคนเดิมทันทีเลยค่ะ
ผมก็ให้พี่ในฐานะที่พี่เป็นกิ๊กของผมคนหนึ่ง กิ๊กผมได้เหมือนกันทุกคนนะครับไม่เคยมีสองมาตรฐาน เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แก้ว พี่แก้วพี่แก้วช่วยด้วยต้องไม่เข้าใจพี่แก้วแล้วนะว่าความเจ็บปวดมันเป็นยังไงต้องไม่อกหักอะ
เราก็ต้องทำให้เขาเห็นตัวเองอย่างนี้เหรอคะ ด้วยวิธีไหนคะอาจารย์
อ้าวก็กระจกเงาส่องไง ภายในเจ็ดวันอะถ้าคุณยังไม่ถอนตัวออกมานะโดนเกายูหูแน่ แกเฮ้ยเดี๋ยว เกายูหูเอามาทำไมครับพี่
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ หากเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้าย เพราะใจเธอแบกรับมันเอง ถูกเขาทำร้าย เพราะใจเธอ รับไว้เอง